ท้องฟ้ามื้อนี้ทุกคน ตอนนี้สามสิบแปดองศาแล้วพี่น้อง ฮ้อน แดดฮ้อนอหลีอหลอทุกคนเลย ฮ้อนอบอ้าว แดดแหมแปบๆเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนเที่ยงทุกคน มื้อนี้เขาเจ้าว่าสิฮ้อนแฮงว่าซั่น มีโอกาสถึง สี่สิบองศาหรือว่าสี่สิบสี่องศา เห็นเขาเจ้าแชร์มาในเพจดอก แต่ว่ามันสิฮ้อนฮอดพุ่นบ่ แต่ว่าตอนนี้นะสามสิบแปดองศาพี่น้อง ความร้อนนะทุกคน ฮ้อนแบบนี้ ร้านน้ำสาวแสงขายดีเด้ ลูกค้าเข้าบ่ได้ขาดเลย ตอนนี้แม่ค้ายังบ่ได้พักอยู่ แม่ค้ายังส่งน้ำให้ลูกค้า อากาศร้อนอบอ้าว ไผก็อยากกินน้ำเย็นๆพี่น้อง นี่ พู้น สังเกตเบิ่งเขาเจ้ามาเหมา หิ้วไปเป็นปุ้ม ลูกค้ามารอซื้อน้ำพี่น้อง ต่อคิว อากาศมันร้อน แม่ค้ายังบ่ได้พักผ่อนอยู่ตอนนี้ ลูกค้าเข้าช่วงเที่ยง บัดทางนี้เพิ่นบ่กินน้ำ สิพากันกินตำบักหุ่ง โอ้ย <laughs>
บ่สนน้ำ
ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ว่าแต่ขึ้นมาพ้อหน้ากันพวกนี้ ต้องมีตำ
ตัวเราจะยัง
ตัวแต่สาวแสง ตัวแต่อาแสงเพิ่น ตัวเลาว่าขึ้นมาแต่ละ ว่าสิขึ้นมาตำสู่เลากินบ่ขึ้นมาจักเทื่อ
ขึ้นมาก็ออกกำมาเลย
มื้อนี้ขึ้นมาก็เลยได้โอกาส แต่ว่าขึ้นมาหากันนี่ต้องมีกินทุกคน ตอนนี้กำลังแกะในหมักถิน
มากระถินกันน้อย
กับยำบักหุ่งแล้วแล้ว แม่น เขาเจ้าพู้น อากาศร้อนเป็นเหตุทุกคน ลูกค้ามาหิ้วน้ำลงไปเป็นปุ่มเลย แดดแหมมาเลยพี่น้องเอ้ย
ตรงเพราะว่าไปที่ สี่องศาเลยมันแม่น
แต่ว่าฮอดอะไรบ่จักว่าสี่สิบสี่องศานะ
ตายถูกนะเขาหอนเอาคนละ
บ่ฮอดก็สี่สิบไปสี่สิบปลายอยู่ครับ
คำว่าไฟ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังสามสิบแปดเลยแหละ
เพราะว่าคันไฟบ่มีแอร์และเซฟ ข่อยบ่ ข่อยสิยอมตายซื่อ
ข้อยสิยอมตายแดดซะข้อยก็ได้ เห็นแต่เขาเจ้าลงในเฟซพี่น้องว่าซั่น
เขาอยู่ให้ให้ติดแอร์บ่ได้
เขาจะ
ยอดติดแอร์
เออย้านแม่นอยู่เขายั่วยั่วให้ซุเราติดแอร์บ่จักเนาะ
เขาอยู่
แต่ว่าร้อน ตอนช่วงเช้ามาประมาณ หกโมงเจ็ดโมงนี่นะมีลมอยู่ แต่ว่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว บ่มีลมเลย กำลังร้อนอย่างเดียว แหม แม่ค้าขายดีโพด กินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย
ยัง
นั่นแม่ค้าบ่ทันกินข้าวเที่ยง
ที่อยากไปกิน
ร้อนเป็นแบบ ร้อนคือนั่งพิงขะพิงอยู่ในขางไฟนี่เนาะ นี่คือยามหนาวเลยนั่งพิงกองไฟนี่ ความร้อนน่ะนะ แต่เช้ามานี่ราคาจักจอกละ
หลายอยู่
หลายแล้ว จนแม่ค้าสิเป็นลมแล้วทุกคนเลย
มันบ่แม่นว่าหย่อนคายได้มันมันฮ้อน
<laughs> ยามมันร้อน
มันฮ้อนแฮง
ได้ขายก็ได้ขายร้อนก็ร้อน
ติดแอร์ฮะ
บ่ติดดอกเปลืองเงิน
เปลืองดอกแสงได้ตลอดเนาะ
เซฟรัดอีกแล้วทุกคน
เสียบเจ็บท้องเลย
เจ็บท้องมันเอามาหุงเข้ามาให้เพิ่นเซาเจ็บ สองคนนี่แท้ๆเลย
มาพอกันยังมันมีแต่กินกับกิน
แม่ค้าก็บ่ทันได้กินข้าว
จนสั้นเฮ็ดตอนเฮ็ดน้ำนะป้ายอม ว่าแต่สิเป็นลมไป
เดี๋ยวข้อยสิไปดึงประตูร้านไว้ให้เด้อ
ปิด
<laughs> ปิดไว้ก่อนกินข้าวแล้วจะ
ชั่วคราว
กินข้าวแล้วจะเปิด
ยามกินข้าวมา
ส่วนหลายยามกินข้าวช่วงเที่ยงน่ะลูกค้ามักเข้าทุกคน จนแม่ค้าบ่ได้กินข้าว เอาดีๆนะเซฟรัด
น้ำเค็ม
โอ้ยมักนาวกับความนี้
อาอิโนโมโตะลงไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ย
<laughs>
กินแล้วพากันปวดซะแน่นอน
หล่นเบิดหัว
เอาลงเลย
อืม เค็มขี้มือพอ
จะในมะกะทินล้วนๆเลย
ในมักกะทินกันหน่อยหน่อยนึง
สู้ชีวิตแฮง
อันนี้จะตำมะละกอนะทุกคน
ระเบิดตามเส้นแล้วนะคะ
เปลี่ยนเมนู
เมื่อน่ะคอยชุ่มคอยตำหอยใส่เสร็จปุ๊บ นี่นะ
ว้าว
หาตีเด้อ โอ้ย ซีมสิสิรัก
นี่ เราก็ใส่หมูยอลงไปทุกคน
ตอนมันเริ่มเลยนะ
ชาแสงนะเป็นคนเห็ด
คิดว่าสิบ่ได้ใส่
ว้าว น่ากินไหมทุกคน นี่แหละอาหารเที่ยงของแม่ค้า นี่ ว้าว
โอ้แต่มากะทินะติดอันนี้เบิด
อย่าให้มันติดกวดเอาโลด
มันน้อยโพด
นั่นแหละ
โอ้เสียงขูดคู่กันเป็นตาบ่ได้ล่าง เนี้ย
มามาทุกคน เสร็จแล้ว เมนูตอนเที่ยง
มานี่
นี่แหละอาหารเที่ยงทุกคน อาหารเที่ยงของแม่ค้า
ความอยากกัน
มีส้มตำแล้วก็ มะม่วง
ยังไง เผ็ด
เฮ้ย
แล้วก็ปิ้งไก่ทุกคน
กระดูกไก่
บ่แม่นปิ้งไก่ดอกกระดูกไก่
หายใจห่ากับปะ
อยู่น้องบ่ท่ามาผู้สาวโทษสาวข้างทางผู้สาว
แหน่บัดคือแดดบดเฉย ข้อยเหลียวเบิ่งแต่สีสันข้อยก็รู้แล้วว่ามันเผ็ด เจ้าบ่เคยดอกว่าเจ้าตำบ่เผ็ด
กินแล้วแนมกินฮอตดาวอังคาร
กินแล้วซื่นอยู่ดิ
กินแล้วซื่น
นอนแต่นอนแล้วมากินสาม
แม่ค้าแบบว่าอยากหลับอยากหลับอยู่ ก็เลยจัดให้แบบเผ็ดเผ็ด
บ่ได้เผ็ดซื่อๆเด้
เผ็ดเผ็ดบ่
โคตร
โคตรเผ็ด
โคตรแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แทง ชาชานมเย็นคือสีนี่เนาะ
ฮะ
ชานมเย็นคือสีนี่
ไปคุย
ก็สิฮู้
อันนั้นมันชาเอ็มร้อย
มันแบบใส่ลอย
กินให้เบิดเด้อทุกคน ฮู้บ่ข้อยไปเอาบักหุ่งมาใส่
หลัก
ข้อยลักของอีแม่
โอ้ยพ่อเป็นแซ่บ
<laughs> มื้อนี้เราบ่อยู่
มันคงลากนี่แซ่บ
จุมเจ้าเรา
มาตรงนี้เขาว่าว่า ส่วนจะตามแต่มันเราต่อยมัน
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นี่คืออาหารหลักทุกคน
กินคู่มืออะไร
แม่นแล้ว โดยเฉพาะสาวแสง
แกงมัน
แกงหน่อไม้นี่เหลือนี่บ่ได้ถิ่มเด้เอาไว้ต่ออีก กินได้มื้อต่อไปอีก
เหลือแต่น้ำมันเรายังเอาไว้ คุ้ม
จักว่าตัวนี้เราก็สิเก็บไว้อีกบ่จัง
เย้
<laughs>
ได้ เฮากินบ่ยากเลยเฮาเรือเฮาไปกินอีก
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อีกมาก
ลูกค้าเซ็งเซโนก็มาเฮ้ยมันอยากโพดอยู่
ลูกค้านำนะอยู่เซโนพุ่นทุกคน
มันมีเสน่ห์
เอออยู่เซโน
เสน่ห์แรง
อยู่ไสอีกเกาะอยู่
มันดง
บัดดง
อยู่บ้านดง
ว่าซั่น แท้บ่ได้อึดบัดดงนะกาแฟก็เย็น
ดูเซโน่แห่งบ่
เขาให้เจ้าแสงไปเปิดสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่นั่น เจ้าต้องสอนสูตรให้คนละเจ้าแสง
อยู่พอแล้ว
เรากินข้าวทีใดลูกค้าเราก็จะมา
ลูกค้ามาอีกแล้ว
ลูกค้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลืมไปปิดประตูไว้
ข้อยบอกแล้วเขาว่าสิปิดประตูไว้ให้ <laughs> ข้อยลืม
ได้ไร
ก็กินข้าวก่อน
เอายัง
โอวัลติน กินข้าวก่อนแป๊บนึง ข้าวอยู่ ระบบข้าวเออกิน <laughs>
รู้สึกว่าว่า
มึงก็เฮ็ดให้เขาแบบ
มันบ่แล้วเฮ้ยเฮาสิเฮ็ด
ขนาดนะเจ๊งงานในการจะไปเฮ็ด
คันเฮาไปเฮ็ดมันสิเจ๊ง
บ่มาเลย
มันสิเสียลูกค้าเรา
แบบเป็ดไปเฮ็ดเลย ขาดใส่มันเบิดโหลนติ่นเลย
<laughs> จักใส่ป่นหยังแหน่บ่
เออจักปุ่นจังแม่งย่ำเข้าไปเลย
ถ้าอยู่ดอกลูกค้ากับลูกค้าผู้เดียวท่าจักหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว กินโอวัลตินนะคะเดียว หนึ่งนาที
นี่แหละทุกคน เวลาลูกค้าเขาต้องได้ไปเฮ็ดให้ลูกค้าก่อน เอ้าบ่ได้มาผู้เดียวนั่นแหละแสง สองผู้ เวลาแม่ค้ากินข้าวเท่าไรลูกค้าเข้าทุกที่ทุกคน เพราะว่าขายดีช่วงนี้มันอากาศร้อน อากาศมันร้อน ลูกค้ากายบ่ได้แวะตลอดทุกคน เพราะว่าร้านติดทาง เฮ็ดก็เฮ็ดข่มเหงกันดอกอันมันอยากโพดแน่อยู่
ที่เราอย่าให้
สดเบิ่งดูหาบ่วงหนึ่ง
ที่แบบพาน้องไปเล่นด้วย
โคตรเผ็ดเลยทุกคน นี่คือพากันบ่อยากกิน
เอาแบบ
อือสดเบิ่งดูหาจักบาทสดให้เบิ่งแหน่ มาทีหลักเราจะป้อน
อืม
<laughs>
อืม เยอะมาก
เผ็ดเวอร์ คือบ่ไปเอาเส้นมะฮุ่งเส้นข้าวปุ้นมาใส่
อืมค่อยลืมเลย เอาไป
ไปเอามาใส่ไหม
ยังไงคะ
อ่านี่ ตู้
ที่ไปจากแล้ว
ลืม
ถึกใจซาแซงเลยขนาดนั้น
อืม เอาเป็นใคร
เดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคนว่ามันสิเบิดบ่
มาใส่ผีอยู่นี่
หามาให้กินยังมาหาเบื่อเราอีก บ่ได้เลย กินแล้วสั่งกันเซยอีก
ให้น้ำแข็งเขาไปเอาได้อยู่ทาง แต่มาจะเอาน้ำเย็นออกมากันเลย
สิเบิดแล้วทุกคนเลย
ยังบ่ได้ครึ่งซ้ำอีก
เบิดก็เบิดแบบเผ็ดๆ
กินแบบทรมานมันยังแซ่บ
ทั้งกินทั้งไห้ไปพร้อมนะเนาะแบบว่า กินแล้วก็เช็ดน้ำตา กินแล้วก็เช็ดน้ำตา แต่ว่ามักพริกอันนี้มันแบบมักพริกห่าวมันเผ็ดมันเผ็ดไปหนาเลย
กินแล้วมันยังแซ่บ
แห้งกินแห้งเผ็ดปรากฏว่า
มันแสบๆอ่ะ
ถือแก่เจ้าแล้วเจ้าจมอยากหลายมื้อโพด
มื้อที่สามจังได้กิน
มื้อนี้มื้อที่สามจั่งได้กิน
เฮานะคันหมู่บ่มาเฮาก็บ่ได้กินคือกัน
วิดกะลำสามมื้อ ก่อนว่า ว่าแล้วต้องสามมื้อจึงได้กิน
ถ้าแม่นอยู่นำกันจักว่าสิพากันตำคุมื้อบ่จัก
บ่กินแนวหนึ่งก็กินแนวหนึ่ง
มื้อหน้าสิหาหน่อไม้ขึ้นมาสู่แกง กินอยู่
กิน
เยี่ยม
มักแห้ง
สิ่งที่สาวแสงมักนี่คือแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งนี่แหละทุกคน
เนื้ออันนี้เฮาบ่ค่อยกิน
ตำมั่ว กินแต่แนวว่าบ่มีเลือดมีหยาง <laughs>
สมกับหุ่นนาง
จะปิวเลย
อร่อยเวอร์ นั่นแหละทุกคน มาเฮานี่ก็คือสิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์พี่น้อง มื้อนี้ร้านสาวแสงขายดีทุกคน อากาศมันร้อน ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้า สบายดี
น่า
ออกฮอดวันละปากเลยเด้